สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่า รูปแบบหมายเลขเอกสารใบกำกับภาษีแบบใหม่ในระบบนะคะ ฟังก์ชันนี้จะช่วยคุณกำหนดหมายเลขเอกสารได้ยืดหยุ่นมากขึ้น ทั้งการใส่ส่วนต้น ตัวอักษรพิเศษ รูปแบบวันที่ และการรันหมายเลขเอกสารค่ะ เริ่มต้นให้ไปที่เมนูตั้งค่า จากนั้นเลือกหัวข้อเอกสาร แล้วคลิกที่หมายเลขเอกสาร ในหน้านี้ให้เลือกใบกำกับภาษี หรือให้คลิกที่แท็บดำเนินการ ปุ่มดูได้เลยค่ะ ระบบจะแสดงค่าเริ่มต้นในการรันเอกสารที่ระบบใช้งานปัจจุบันไว้ให้ ถ้าต้องการสร้างรูปแบบหมายเลขเอกสารใหม่ ให้คลิกปุ่มสร้างหมายเลขเอกสาร เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรให้ตั้งค่าได้บ้าง ส่วนต้นเป็นส่วนเริ่มต้นของหมายเลขเอกสาร เช่น ใช้คำว่า ไอ เอ็น วี หรือ ที เอ เอ็กซ์ ใส่ได้สูงสุด สาม ตัวอักษร สามารถดูตัวอย่างข้อมูลที่แสดงด้านล่างได้เลยค่ะ ตัวอักขระพิเศษ ใช้สำหรับเว้นวรรคหรือคั่นกลางระหว่างส่วนต้นกับรูปแบบวันที่ เช่น เครื่องหมายขีดกลาง รูปแบบวันที่สามารถเลือกให้แสดงเป็น วัน เดือน ปี หรือแบบอื่นๆตามที่ต้องการได้เลยค่ะ รูปแบบหมายเลขเอกสาร กำหนดจำนวนตัวเลขที่ใช้ต่อท้าย เช่น สี่หลักจะแสดงเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง ส่วนท้ายเป็นข้อความหรือรหัสพิเศษที่อยากใส่ต่อท้ายเอกสาร หากไม่มีไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ วิธีรันหมายเลขเอกสาร สามารถเลือกรูปแบบการรันได้ สี่ แบบค่ะ รันต่อเนื่อง ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่รีเซ็ต เช่น เริ่มใหม่ทุกวัน จะเริ่มนับจาก ศูนย์ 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 หนึ่ง ในแต่ละวัน เช่น วันที่หนึ่ง วันที่สอง เริ่มใหม่ทุกเดือน จะรีเซ็ตทุกต้นเดือน เช่น เดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์ เริ่มใหม่ทุกปี จะรีเซ็ตทุกวันที่ หนึ่ง มกราคมของปีนั้น เช่น ปี สองพันยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก วันที่เริ่มใช้งาน เลือกวันที่ต้องการเริ่มใช้รูปแบบใหม่นี้ค่ะ โดยระบบจะเริ่มนับตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันนั้น และไม่สามารถเลือกวันปัจจุบันหรือย้อนหลังได้ค่ะ ตัวอย่าง ระบบจะแสดงตัวอย่างหมายเลขเอกสารตามที่ตั้งค่าไว้ เพื่อให้ตรวจสอบก่อนกดยืนยันค่ะ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มยืนยันได้เลยค่ะ จากนั้นระบบจะบันทึกให้เป็นสถานะรอดำเนินการ เมื่อถึงวันที่เริ่มใช้งานตามที่กำหนด จะเปลี่ยนสถานะเป็นเปิดใช้งาน และใช้งานรูปแบบหมายเลขใบกำกับภาษีตามที่คุณตั้งค่าไว้ทันที ส่วนรูปแบบหมายเลขเอกสารที่ใช้งานก่อนหน้านี้ สถานะจะถูกปรับเป็นปิดใช้งานค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถตั้งค่าหมายเลขใบกำกับภาษีให้ตรงกับการทำงานจริงของธุรกิจได้ง่ายๆ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณใช้งานระบบได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ